สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจนะครับมาบอกกับผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ครับกรมสบสแจ้งขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนพนักงานนวดทางออนไลน์ผ่านระบบ bizportal กระทรวงกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนพัฒนาระบบ bizportal ให้พนักงานนวดหรือผู้ให้บริการสามารถขอขึ้นทะเบียนพนักงานนวดได้ผ่านทางระบบออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็วลดการเดินทางมาทำธุรกรรมที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โดยมีขั้นตอนง่ายๆในการขอขึ้นทะเบียนพนักงานนวดทางออนไลน์และยังติดตามสถานะได้ผ่านทางเว็บไซต์ bizportal ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดังนี้ เลือกสมัครสมาชิกหรือลงชื่อเข้าสู่ระบบ เลือกขออนุญาตออนไลน์ เลือกขอใบอนุญาตงานบริการใหม่เลือกธุรกิจสปาหรือคลินิกเสริมความงามเลือกใบอนุญาตเป็นผู้ให้บริการในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกรอกแบบฟอร์มและอัปโหลดเอกสารติดตามสถานะได้ทางอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส รับใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านทาง bizportal ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทั้งนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผ่านทาง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หก หรือสายด่วนกรมสบส หนึ่ง สี่ สอง หก ครับ ข่าวต่อไปครับกระทรวงสาธารณสุขขยายออกใบรับรองสุขภาพดิจิทัลสำหรับคลินิกร้านยาโรงพยาบาลเอกชนลงทะเบียนเข้าร่วมได้แล้ววันนี้ กระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนา Digital Health Platform ให้รองรับการใช้งานของประชาชนได้อย่างครอบคลุมทั้งทางประเทศจึงได้จัดหา license เพิ่มเติมให้กับคลินิกเวชกรรมคลินิกทันตกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์ร้านยาและโรงพยาบาลเอกชนเพื่อใช้ในการรับรองออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นใบรับรองแพทย์สำหรับตรวจสุขภาพใบรับรองแพทย์กรณีติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใบรับรองแพทย์สำหรับใบอนุญาตขับรถยนต์ใบแสดงความเห็นของแพทย์ใบรับรองแพทย์ตรวจสุขภาพคนต่างด้าวแรงงานต่างด้าวใบรับรองการตรวจเชื้อหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ และใบรับรองสุขภาพอื่นๆในอนาคต ซึ่งตั้งแต่วันนี้ได้เปิดให้หน่วยบริการดังกล่าวสามารถใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่จำกัดจำนวนผู้ลงนามเป็นระยะเวลา สอง ปี โดยคลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม คลินิกเทคนิคการแพทย์ ร้านยา และโรงพยาบาลเอกชนที่สนใจ สามารถสมัครใช้งานได้ผ่านทางหมอพร้อม Station หรือหมอพร้อม station dot moph dot go dot th slash login โดยศึกษาเพิ่มเติมรายละเอียดได้ผ่านทางที่เว็บไซต์หมอพร้อมครับ นี่ก็เป็นแวดวงนะฮะข่าวสารในแวดวงสาธารณสุขนะครับ ที่เรามาบอกต่อให้กับผู้ชมได้รับทราบครับ ถ้าสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้นะครับ รายการสบสคุยข่าวได้ ผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป เวลาวันอังคารและวันศุกร์ครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ